ครับสวัสดีครับ มื้อนี้ มาแต่ยามตุ่มกุ้ง ใส่ไว้เพราะว่ามื้อนี้ ไอ้น้องสิมาเยี่ยมเลย ใส่เมื่อวานนี่แหละละใส่แหน่แล้วแหละมันหักคือ สิบ่ย่านบ่พอกินเพราะว่า คน อาจสิมาหลายคน ย่านบ่พอกิน เลยได้ไปใส่ใหม่อีก ครับคือแน่อยู่มื้อนี้ได้หลายเติบแน่อยู่ อันที่จริงว่าสิบ่อยากบ่ว่าสิบ่ได้ถ่ายดอก ถ่ายคลิปดอกมื้อนี้ แต่ FC พี่น้องไอ้น้องทาง ไกลพุ่นแหละครับ ถามมาว่า ใช้เหยื่อหยัง ไปใส่ตุ้มนี่ต้องใช้เหยื่อหยังว่าซั่น เลยถือโอกาสได้บอกกับเจ้าไปเลย ว่า มี หำ อ่อน มีหำอ่อน แต่หำนะต้องคั่วก่อนเลย คั่วให้มันหอมก่อน หำ แล้วจังเอามาคั่วหอมเสร็จแล้วเอามา เอาปลาแดก มาใส่ เอาปลาแดกมาใส่ แล้วบัดนี้ หัวอาหารลง หัวอาหารปลา ปลาหยังก็ได้หัวอาหาร ใส่เลยใส่บ่หลายก็ได้ดอกใส่จักหน่อย แล้วก็หมักไว้พอมันเย็นเย็นแล้วก็เอาน้ำ ผสม มาคั้นให้มันเข้ากัน อย่าใส่หลายน้ำอย่าบ่ต้องใส่หลายมันสิเหนียว ใส่จักหน่อย ก็พอ น้ำ ก็มีแค่นี้แหละเหยื่อก็ได้บ่มีหยังหลาย บ่มีเคล็ดลับหยัง ก็ ไอ้น้องพู้นแหล้วอยู่ทางไกลพู้นละ เพิ่นอยากรู้จัก เขาเจ้าอยากรู้จักนะเลย ถ่ายคลิป บอกเขาเจ้าไปเลยว่ะ ลองเบิ่ง เทเอากุ้งดูบาดนี่ คือสิพอกินอยู่ดอกมื้อนี้ ใส่สองมื้อละ มันตุ่มบ่หลายหลัง เฮ็ดไว้10หลังตุ่มก็ได้ ไว้ใส่พอได้กินก็มันนี่ อย่าลืมได้ ห้ำน่ะต้องคั่ว คั่วให้หอมๆ พอหอมๆ แล้วก็จั่งเอาปลาแดกใส่ เด้อ พี่น้องเอ้ย หาได้อยู่นำมื้อนี้ <coughs> พอกินอยู่แล้วล่ะนี่ อยากกินก้อยกุ้งว่าซั่น เอา ว่าสิหามาให้กิน ให้ก้อย เจ้าสิออกเมือนาพุ้นโลคะ บ่ ยังบ่พอเกี่ยวบ่ บ่ <laughs> ฝนก็ละว่าตก โอ้ หนาวขนาดได้มื้อวานนี่ เฮ็ดจั่งใดยังบ่หนาว ได้ผิงไฟแม่ บ่ได้ออกจากกองไฟเลยมื้อวานนี่ โอ้ ว่า บัดมาตื่นมาตอนเช้าไคแน่นี่มื้อนี้ อากาศ ทางพี่น้องก็หนาวอยู่บ่ ทางพี่น้องก็ได้เมื่อวานนี่ ทางนี้รู้หนาวแท้ๆ ได้ผิงไฟว่ะ <laughs> บ่เคยมีดอก ยามนี้ได้ผิงไฟนี่ แล้วก็เพาะ นี่ดิ ลองมึงดูบาดนี่ สั่นออกแล้วแล้วบาดนี่ กุ้ง ได้อยู่ได้มื้อนี้พุ้นน่ะ บ่แม่นน้อยๆ ได้มื้อนี้ หลายเด้ โอ้ โอ้ คักแน่นี่ จักสิแม่นมันจะแม่นเนาะ พุ้นน่ะ โอ้ย มีแต่กุ้งหลายนี่ได พุ้นน่ะ อ๋อ ได้หลายอยู่มื้อนี้ กุ้มอยู่ดอก กุ้มกินอยู่ดอก ไอ้น้องมา ก้อย อู้ งามงามงาม กุ้งรอบนี้ พอดีงาม มีปลาน้อยนำเข้า อย่ามันได้จังคัดออก ให้ไก่ซะ งามขนาด ครับ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ครับ สวัสดีครับ